Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
ก็สวัสดีครับทุกคนจำกันได้เปล่า ก็ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะลอนบอร์ดนะครับ วันนี้เรากลับมาที่เก่าเหมือนสมัยคลิปแรกๆเลยที่เรามา on air กันนะครับ กับช่องตะลอนบอร์ดนะครับกำลังจะไปสวนรถไฟนะครับผมมาด้านหลังนะครับ ที่มาทะลุกับสวนรถไฟนะครับ ก็จริงๆอ่ะมันมาได้สองทางอย่างที่น้องเคยบอกนะครับ ก็คือ มาจากทางหมอชิดก็ได้นะครับ เดินเข้าสวนแล้วเดินออกมาทะลุตรงข้างหลังแล้วก็เดินเข้าสวนรถไฟกับลงสถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เดินอ้อมมาตรงถนนวิภานะครับ แล้วก็มาโผล่ด้านหลังแล้วก็เดินไถเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ก็วันนี้น้องเลจะพามาดูว่าสวนรถไฟมีการอัปเดตอะไรไหมหรือมีอะไรสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจบ้างนะครับหลังจากที่ไม่ได้มานานมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะมาจะพามาทำอะไร ตอนนี้ใส่แม่ใจไม่ออกเลยโคตรเหนื่อยนี่น้องเลตอนนี้มาถึงด้านหลังของสวนรถไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม ก็ไม่ได้มาที่นี่นานมากหลังจากที่คลิป on air เมื่อหลายปีแล้วเนาะ ก็วันนี้ได้กลับมา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อใบสมัครสมาชิกต่อนะครับ เพราะว่ามันหมดอายุแล้วทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ข้างในต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีกฎเหมือนเดิม ถ้าเล่น skateboard โรลเลอร์สเก็ตสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ ก็ตามที่เขาบอกนะกำหนดที่เล่นได้ตามตรงลานเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป ไปต่อสมัครสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่งว่าจะทำอะไรนะ ร้อนมาก ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครับ โอเคเราเขียนใบนะครับหลังจากที่ใบมันหมดอายุแล้วแหละนะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยแล้วกันนะ เขียนกันตรงนี้เลย อันนี้บัตรเหลืองอันนี้เก่าใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ ก็อันนี้คือใบต่อนะครับก็ตามราคาก็ประมาณนี้สำหรับของเลก็อายุเกินอายุเกินยี่สิบห้าปีหกสิบนะครับปีละหกสิบบาทเองเห็นไหมปีละหกสิบบาทถูกมากนะก็ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็ใบรับรองแพทย์หรืออะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรารอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นบัตรใหม่เคลือบเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะ ก็เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าบัตรนี้ใช้ได้หนึ่งปีนะครับก็เสียไปทั้งหมดหกสิบบาทเนาะแล้วก็ค่าค่าเคลือบบัตรอีกสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทนะใช้ได้หนึ่งปีแล้วก็บัตรนี้สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเช่น ใช้ข้างในเนี่ยครับใช้ห้องน้ำใช้อาบน้ำหรืออะไรก็ได้ครับใช้บัตรแล้วก็สามารถเอาไปยืม แผ่นเซิร์ฟสเก็ตข้างในได้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคเมื่อกี้เราแวะซื้อน้ำสักครู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันเลยแล้วกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไปยังไงเดี๋ยวถามพี่รอพอก่อนนะลืมไปแล้ว โทษนะครับสนามสเก็ตอยู่ข้างในตุไปทางไหนครับ
ไปถึงแยกเลี้ยวขวาแยกข้างหน้า
ตามมานี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับ จำไม่ได้แล้ว ก็บรรยากาศข้างในก็เหมือนเดิมนะแล้วก็ร่มรื่น ถือว่าเป็น สวนป่าที่รู้สึกว่ามาอะไรก็รู้สึกโอเคทุกอย่างเลยเดี๋ยวเรา ไปทางนี้นะครับ ไม่ได้ไกลนะครับไปทางนี้เสร็จแล้วก็เลี้ยว นะครับแล้วก็ สวนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคสวนเราอยู่ข้างนี้เองถึงแล้ว ร้อนมากเลยที่นี่ แบบร้อนจริงๆนะ ถึงแล้วนะครับสวนก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับก็ใครที่ยังไม่ทำบัตรสมาชิกก็ไปต่อด้วยแล้วกันนะครับหรือไปทำนะครับ ก็จะสามารถเล่นที่นี่ได้นะครับแบบไม่ผิดกฎนะ โอ้อุปกรณ์มีเยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่นี่เราสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับก็ เสร็จแล้วมาถึงสนามก็ต้องไปลงทะเบียนเขียนชื่อ แล้วก็รายละเอียดในบัตรนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะสามารถใช้บริการสนามนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้วุ่นวายมากนะครับที่นี่ก็บรรยากาศก็จะเป็น เป็นข้างหลังนะครับ กว้างๆอย่างนี้นะครับ สนามที่นี่ก็มีอัปเดตจากที่เมื่อก่อนจะเป็นยางมะตอยนะ ก็เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นยางมะตอยใช่ป่ะลาดยาวตอนนี้ก็ มีผู้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ ผมมาลงของเล่นมาลง ramp ให้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นสองอย่างก็คือ ramp นะครับ สองอันนะครับ อันนั้นน่าจะชันนิดหน่อยนะครับเป็นเหมือนโต้คลื่นนะ แล้วก็อันนี้นู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันสามอย่าง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นจะเป็นฝั่ง skateboard นะครับ ก็จะเป็นสนามนะ ก็วันนี้เราคงไม่ได้เข้าไปเล่นหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เล่น skateboard เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองสามอุปกรณ์ อันนี้นะครับ ให้ดูว่าที่นี่เป็นยังไงฮะ รู้สึกว่ารอบที่แล้วมาแล้วฝนแม่งตก ก็รู้สึกว่าเออมาเกอร์นะครับแต่รอบนี้ฝนน่าจะไม่ตกแหละแดดแม่งโคตรร้อนเลย จากที่ได้ไปลองแรมนะครับ แรมนี้เพื่อนๆขึ้นไปอาจจะมีเสียงแปลกๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ไม้นะครับไม่ใช่ไม้อัดเลย น่าจะเป็นสังกะสีนะครับ เห็นไหมฟังจะเสียง นะครับเป็นสังกะสีแต่ก็เล่นได้ปกติครับไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนะฮะเพื่อนๆสามารถลองเล่นได้ก็ความชันก็ถือว่า บางกลางนะครับเพื่อนๆก็ สามารถขึ้นได้นะครับขึ้นแล้วเลี้ยวหรือขึ้นมาสแนป หรือจะเล่นลีลาอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเล่นได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะครับก็หลังจากได้มาลองแรมอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมก็จะเป็นแรม ไม่ใช่ไม้นะครับ เป็นสังกะสีนะครับ นะครับก็เอามาพ่นสีเหมือนเดิมก็ต้องสลับความชันก็ถือว่าไม่ได้ชันนะครับเป็น มือสมัครเล่นก็สามารถไต่ขึ้นได้นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะถ้าเพื่อนมือโปรอยากจะเล่นท่าก็สามารถเล่น ขึ้นท่าได้ครับหรือจะสแนปหรือจะอะไรหรือว่า จะเล่นท่าต่างๆนะครับก็ถือว่าเล่นได้ปกตินะครับก็ไม่ได้ชันนะครับ แต่เวลาขึ้นก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้แบบ เรียบแบบเรียบเสมอนะครับผมอาจจะมีรอยอาจจะมีบุบบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็เล่นได้ปกตินะครับ ก็ตอนนี้เลยก็มาเล่นถึงอันสุดท้ายแล้วครับนะครับก็ สามารถเล่นท่าได้ปกติก็จะเป็นตัว ยู เนาะเพื่อนๆก็สามารถดาวลงตรงนี้นะครับดาวลงมา หมุนได้หรือจะ snap หรือจะอะไรก็สามารถเล่นได้นะ ก็จะเป็นพื้นไม้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ที่สนับสนุนทางสวนรถไฟด้วยนะครับ ก็พื้นอาจจะเป็นตรงกลางอาจจะมีรอยต่อแต่น่าจะไม่มีอุปสรรคใดๆในการเล่นนะครับผมอย่างที่เลยบอกคือจะมีรอยต่อ ไม้นะครับแต่น่าจะไม่มีผลอะไรหรอกนะในการเล่นจากที่เลคิดนะครับผม ก็จะเล่นน่าจะเล่นได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่ได้ไปลองเล่นจะมี ramp หนึ่งตรงกลางหนึ่งนะครับทางลาดแล้วก็ทางลงอีกหนึ่งครับ ก็จะเป็นต่อเป็นสามส่วนนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังก็คือรอยต่อนะครับอันอาจจะแบบไม่ได้เสมอนะครับ อย่างที่เลบอกไปรอยต่ออาจจะอันตรายได้แล้วเวลาเล่นก็แนะนำว่าใส่อุปกรณ์ด้วยก็ดีนะครับเผื่อเป็นอันตรายสำหรับเพื่อนๆนะครับ แต่ความชันก็ถือว่าปกตินะไม่ได้ยากนะง่ายมากนะครับมือใหม่ก็เล่นได้แต่ก็ หาอุปกรณ์ใส่ด้วย safety ไว้ก็ดีนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปพามาอัปเดตสวนรถไฟนะหลังจากที่น้องเลไม่ได้มาที่นี่นานนะก็ มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับก็จากที่เมื่อก่อนที่เลเคยบอกไว้ว่าตรงเนี้ยสนามมันจะเป็นสนามยางมะตอยยาวๆใช่ไหมตอนเปิดงานแรกตอนนี้ก็ รู้สึกดีขึ้นนะที่มีอุปกรณ์ มาลงสนามให้ให้เรามาเล่นนะครับก็ต้องรอดูอนาคตนะครับว่าทางสวนรถไฟจะมีการอัปเดตที่นี่อะไรเพิ่มอีกไหมครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับแต่อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์นะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางสวนรถไฟที่ทำสนามให้เรา มาเล่น skateboard นะครับหรือเซิร์ฟสเก็ตหรือ longboard ในนี้ได้อยากการติดตามช่องตะลอนบอร์ดด้วยกันนะฮะนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะยังไงหรือจะไปไหนนะครับ โอเคเจอกันใหม่ครับ bye แล้วครับบ๊ายบาย